ในใจมันคิดไปถึงเธอเท่าไรไม่ได้จะแกล้งแค่อยากให้เข้าใจ
เลยขยับเข้าไปใกล้พี่นิดให้ชิดขึ้นสักหน่อยเพราะมันรักจริงๆไม่ได้อ่อย
สวัสดีครับผมซีเดชครับรับบทเป็นพี่แกงครับ
ปรบมือพี่แกง มีซีแล้วก็ต้องมีใคร
มีซีก็ต้องมีคีนนะ สวัสดีครับผมคีนครับรับบทเป็นหมูครับ
ปรบมือให้หมู
ตื่นเต้นครับ จริงๆ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่มางานของซีรีส์ที่เป็น fan meeting เป็น Final EP ของแค่ที่แกงด้วย รู้สึกตื่นเต้นจริงๆครับ แบบได้มาดูกับแฟนๆทุกคน แล้วแบบนี่เป็นตอนสุดท้ายของเราด้วย เราก็ต้องส่งตัวละครกลับโลกนิยายนะฮะวันนี้ก็เป็นวันพิเศษวันหนึ่งเหมือนกัน
ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ตัวละครของพวกเราสองคนเนี่ยได้กลับนิยายไปแล้ว แต่ว่าเราก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับไปดู แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่พอเรานึกถึงย้อนตอนที่เราเล่นเป็นตัวละครนั้นเนี่ยแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆครับว่าคือที่มาในวันนี้พวกเรารู้สึกดีใจมากขอบคุณมากที่ทุกคนเราคอย support เราในวันนี้ ทุกวินาทีที่เริ่มทำในวันนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันมีค่าแล้วก็เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดชีวิตหนึ่งของคีนเลยครับ
ถึงแม้ว่าตัวละครพวกเราจะกลับสู่โลกนิยายนะครับ แต่ว่าพวกเราสองคนยังอยู่นี่นะฮะไม่ไปไหน ใช่ คอย support เราไปเรื่อยๆนะครับ
ถึงแม้ว่าซีรีส์จบแล้วนะครับ แต่ก็อย่าลืมคิดถึงซีคีนหรือว่าน้องหมูพี่แกงนั่นเอง
ย่า ก็ขอฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ Love you
ใจทำยังไงใจทำยังไง baby อาบยังไงให้พบเธอมันยังคิดถึงแต่
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับ รับบทเป็นโปเต้ครับ
เย้เย้ สวัสดีครับ อาชีครับรับบทเป็นพยศครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Final EP ของพวกเรานะครับ พวกผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะครับผมที่คอย support พวกเรามาจนเราส่งตัวละครถึงฝั่งเลย ก็หวังว่าจะติดตามพวกเราต่อไปนะครับผมก็พวกผมสัญญาว่าจะผลิตผลงานดีๆ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
หน่อยได้ปล่อยให้เธอต้องคอยมา alright เดี๋ยวจะมีเวลาจะไปให้เธอนั้น alright
อย่างแรกเลยขอขอบคุณทาง GMMTV นะครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้กำกับนะครับพี่ก๊อฟนะครับผมที่ให้โอกาสพวกเราผลิตซีรีส์ดีๆแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนนะครับที่ยืนอยู่ที่นี่ได้มาเจอแฟนๆคลับที่คอย support คอยให้กำลังใจพวกเราอยู่เสมอ
ครับผมตอนนี้ก็จบงานเรียบร้อยนะครับผม Final EP แค่ที่แกงนะครับผมก็บอกเลยว่าโหโชว์กันสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ามีหลายโชว์หลายเพลงกันมากๆแอบแฮกเหมือนกันนะครับผมแต่ก็สนุกมากๆครับผมก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ที่มีแฟนๆเนี่ยมานั่งดูด้วยกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็น reaction เขาสดๆเลยว่าเขาเอ้ย ตอนเราดูซีนนี้เราเป็นยังไงก็แอบตลกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี moment แบบเศร้าๆฟินๆจิกหมอนเหมือนกันก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆครับผมตอนนี้แค่ที่แกงก็เดินทางมาถึง Final EP เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียกว่าส่งตัวละครเนี่ยกลับนิยายนะครับผมดีใจมากๆครับผมที่ได้ทำงานซีรีส์เรื่องนี้ก็ happy มากๆครับ
ดีใจนะคะที่แบบว่ามีคนรักแค่ที่แกงได้มากขนาดนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ support น้องๆแม้แต่ตัวหนูเอง ขอบคุณที่ support เรื่องนี้มากๆเลยนะคะ น้องๆเต็มที่มากดูจากท่าเต้นเมื่อกี้คือไม่มีใครยอมใครเลย ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ Final EP ของแค่ที่แกงค่ะ เป็นไงกันบ้างสนุกกันไหมตัวหนูเองนะคะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดประสบการณ์เป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในกอง ก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ แฟนๆ ก็น่ารักทุกคนเลยขอบคุณที่แบบติดตามน้องๆ แม้แต่ตัวหนูเองด้วยแบบตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าในอนาคตอาจจะเจอกันหรือว่าได้ร่วมงานกับน้องๆอีกครั้งนึงนะคะ แล้วก็ฝากติดตามน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบ ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารัก